มึงนั่งหน้าเลยมึงนั่งหน้าเลย หน้าสุดเลยน้องหน้าสุดเลย
ไม่มันใกล้เกิน
ใครมีที่ชาร์จแบต
ก็ไม่มีครับ
ไอโฟน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย็ดเย็ดแทนกูสบายใจ
บอกเลยว่างานเนี้ย
เดินนี้
ไม่มีตัวใหญ่แล้วพี่กั๊กอ่าไอแทนอ่ะสองตัว อ่า พี่โบ๊ท
พี่โบ๊ทคำสิงพี่กั๊ก
สั้นสั้นสั้น จี้เลยจี้เลยจี้เลย จี้เลยจี้เลยจี้เลย
เฮ้ย
ชิพี่โบ๊ทคำสิงกู
เฮ้ย
ไอ้แทน สวยเพื่อนสวยเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
ใครก็ยืมก่อน
โอ้โห
แทนคุณสุขสบายเป็นเหี้ยแล้ว
จี้เลยพี่จี้เลยพี่
โอ้ รู้เลยรู้เลยใคร รู้เลย
สวยสวย
เขาไม่มีอะไรเลย
จี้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  จี้ไปเลย
เมื่อขนาดโอ้สารแผน
สวยพี่สวย สวยพี่สวยพี่
อะไรแท้เก็บตัวเอา
สวยสวยแล้วสวยแล้ว เรานำอยู่แปดนาที เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เข้าไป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 เฮ้ย
โอ้
สวยแทน
เฮ้ย เฮ้ย
เบี้ยวเยอะเลยเบี้ยวเยอะเลยสองคนสองคน
อุ้ยอุ้ยเหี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 ้ย
สองคน
ไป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  เอาสวยสวยสวย เราได้เราได้
โอ๊ตขอวันหน่อยแทน
ขอบอลขอบอล เก็บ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 
คุณกำลังเยอะกว่าเยอะเลยเออเล่นมันขาดเลยที่เฮ้ย เออ
สวยเว้ยสวย
สวย เราได้เปรียบเราได้เปรียบไล่เลยไล่เลย ไล่เลย นี่นี่นี่สวย
เอ๊ โค้ชขอบอล
เล่นง่ายๆเล่นง่ายๆ เฮ้ยอ่า
ดีแทน
แทนแทน ห้าห้านาทีอ่ะ จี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  ชาปล่อยให้อ่ะลูกพี่
แทนคุณสุขสบายกู
สวย
เก็บไว้หน่อย
อุ้ย
สวยสวยสวย
แทน ละเอียดหน่อยละเอียดหน่อยละเอียดหน่อยละเอียดดิละเอียดดิ
แทนเล่นดีๆแทน ชิงแฟนชิงแฟน
เป็นหัวคอ เก็บเก็บแทนเก็บแทน
เก็บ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 
สวย
อีกครับ
จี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 
สะดุดขาสะดุดขาครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้โดนฝุ่นสกัดไง ละเอียดละมุนรอบที่แล้วได้จำบอล จี้เลยจี้เลยสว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 ย
โอ้โห
สวยพี่สวยพี่สวย
สเตฟาน
จี้จี้จี้ สวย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  สวยพี่ชาย สี่นาทีนำสองแต้ม ฝืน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 
นี่หาได้ไม่รู้ด้วย แม่ผมโหด
ฟิวเก็บฟิว
พี่กากสวยพี่สวยพี่
สวยพี่
สวย
สวย
สวยพี่สวย
ละเอียดเหมือนเดิมละเอียดเหมือนเดิมละเอียดเหมือนเดิม
สี่นาทีสี่นาทีจี้จี้จี้
ยกมือ
อุ้ย
ฟิวไปล้วงทำไมเมื่อกี้ยกมือเฉยไม่มีอะไร
สามนาทีสามนาทีสามนาที
เดี๋ยวต้องมีล้วงเสีย เดี๋ยวเฝ้าอีก
เอาหน่อยเอาหน่อย
เขาเก็บให้หน่อยเฮ้ยเขาเก็บให้หน่อยดิ
เจถ่ายไม่ทัน
ดีกักดี
สวยพี่สวยพี่สวย
บดขอเลยบดขอบดขอ
ขอขอขอ
เฮ้ย
เออ
โอ้ยนึกว่าจะไม่ลง
สี่ต่อเจ็ด
ได้กักได้ได้กักได้กักได้
ฮะ อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ โดดทำไมวะ กูเลยงง เยอะเยอะเยอะ เจ็ดเจ็ดต่อสี่ครับ
เอซีครับเอซีครับฟาวฟาวสามครับ
เวลาสองนาที สองนาทีสองนาทีสองนาที จี้เลยจี้เลย ฝืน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 
สวยพี่สวย วอสเตฟาน
สาดไป
จี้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  เพื่อ
บอสเพื่อนเขาจุดแล้วบอสดูหน่อยเมื่อกี้เนี่ยบอส
เพื่อนเพื่อน
สาด
สวยพี่กา
สวยพี่สวย
ไอ้บริงไอ้บริง
เหลือหนึ่งนาทีเหลือหนึ่งนาที หนึ่งนาทีห้าสิบห้า
เออ rotation หน่อย rotation หน่อยเฮ้ยอย่าอยู่นาน แทนมันหมุนหน่อย
แฮนลิ่งง่ายหน่อยเพื่อน เอาเร็ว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 
เฮ้ยสเตฟาน
ขึ้นขึ้น
ดี
สวยสวยสวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแทน
เก็บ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 
เปล่า โค้ชขอบอล
สวยพี่กา
สวยพี่สวยพี่
จี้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 
ยกมือ แค่นั้นแหละ
สวยพี่
สวยฮะ
อ่ะ เกลียดเลย
อย่างว่า
สี่สิบสี่
ใช้ใช้ใช้หูจับฟาวไง
บอกคนบอกคนบอกคน แย่งกันแย่งกัน
โอ้โหสเตฟาน
ฮะ
ยึกยึกยักยักยึกยึกยักยักอย่างนั้นแหละ งั้น drop ลงนะเล่นแบบเนี้ย
เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ย
จาน เก้าหกพี่เก้า
เก้าหกเก้าหก เหลือสี่ห้าเหลือสี่ห้าวิพี่ จี้หน่อยจี้หน่อย มันจะหมดเวลาแล้วมันจะหมดเวลาแล้ว เอาแม่เอาแม่ สวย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 
สวยจ้า โทษโทษขอโทษก็ด้วยแทนแทนแทน
สนามสองคู่ต่อไปนะครับสี่ยอดกุมาร สี่กุมารนะครับพบกับ เอส
สามหกวิสามหกวิ
ดับเบิลยูอีจูเนียร์นะครับ
มันลงนะ ฮะ ไม่เป็นไรพี่ เหลือสามสิบวิพี่ชาย
เป็นเรื่องหัวไปจัว
ถ้ามันยิงสามคมก็มีโอกาสอยู่
จี้เลยจี้เลยจี้เลย จี้เลย defense แม่งฟาวห้า ฟ้าห้าพี่ฟ้าห้าแล้ว ครึ่งแล้วนะครึ่งแล้วนะ จี้หน่อยจี้หน่อย ใช่เหรอวะ
สองบอล วะ เฮ็ดเลนเฮ็ดหัวไป
เรียกฟาวหก วีโทเท่าไหร่วะ
สองบอลเลยจริงโลก เล่นง่ายๆไม่เล่น
เจ็ดเก้า ยี่สิบสองวิ บอกคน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  เอาหน่อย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 
ใส่ ใส่
พี่กราฟ
นั่นละแป้ง อะไร
สี่สี่ สี่จุดเก้า สี่จุดเก้า อย่า
สี่วิอ่ะสี่วิอ่ะคุมมันเนี้ยแหละ
จี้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 
อย่าให้เล่นอย่าให้เล่น
อย่าให้เล่นนะ
ยกมือเฉยยกมือเฉยยกมือเฉยนั่นแหละเออ
เอาเลยเออเออ
พอนั่นแหละ
ศูนย์จุดเจ็ดวิ
ไป ศูนย์จุดเจ็ดอะ
แล้วเราเราคลองบอล ยิงแม่งเลย
ได้ประสบการณ์อีกแบบนี้ เล่นหาหมด